สวัสดีค่ะ จะรีวิวของที่ซื้อจากหน้าโรงเรียนกันนะคะ นี่ ก็จะมาอธิบายนี้ก่อนเลย แล้วแกะแพ็กเกจออกแล้วนะ คือเมื่อกี้คลิปเสียเลยต้องถ่ายใหม่ นะคะ ก็ ย้อนมาถึงนี่กันเลยอ่ะ ก็ที่จริงตอนนั้นเราบอกว่าจะซื้อสีแดง เอ้ย สีฟ้าเพิ่มใช่ไหม แต่ว่าสีฟ้าหมด แล้วตอนนั้นที่เราบอกว่ามันร้านไม่มา แล้วเราก็เลยมาซื้อวันนี้แทนนะคะ ที่จริงเราซื้อสีแดงมานะคะ อยู่ อยู่ในห้องครัว นี่นะคะ เห็นไหม มืดไปไหมอ่ะ คือเราไม่ได้เปิดแสงไอ้นั่นสุดๆ เพราะแสง มัน เรา มันเสีย อีกหลอดหนึ่ง ถ้าแบบนี้จะไม่ค่อยแผ่นะ จะบอก แล้วว่าอันนี้ดีกว่าสีแดงนะ มันแผ่กว่าแล้วก็นิ่มกว่าด้วย กลิ่นกาวเลยนะคะ นี่เป็นรูปบ้าน แล้วเราก็ซื้อน้ำลายเอเลี่ยนมาด้วยเนาะ ตอนที่เรารีวิวคลิป ที่ซื้อของจากหน้าโรงเรียนน่าจะ ep สามมั้ง ep สามน่าจะใช่ ep สาม นี่นะคะ แผลไหมเอ่ย ที่เราซื้อสลามแบบนี้มาเพราะว่า มันไม่ มันไม่ติดเสื้อแล้วก็อีกอย่างถึงมันจะไม่ค่อยแพ้นะ ถ้าเกิดเราทำเองมันจะแผ่แล้วก็นิ่มกว่านี้ด้วย แต่อันนี้เขาผลิตเอามาเลยจะไม่ดีเท่าที่เราทำเองนะคะ โอ้ สีใสสวยงามมากมาย อ่ะ เราจะมาเก็บกัน <coughs> เสียงมันตดอะ หนึ่งสองสาม ได้เยอะอะ อ่ะ ปิดฝา โอเค ในนี้ อืม นี่ แล้วเราก็ซื้อเลโก้อันนี้มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เอ้ย ไม่เอาดีกว่า จำได้ไหมที่เราซื้อเลโก้อันนี้เหมือนกันที่เป็นสีเขียว ที่มีตาเดียวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เขาชอบดูกันแต่ก่อน ก็นี่อันเดียวเลย มองเห็นไหมอ่ะมันมืดเนาะ นะคะ ก็แกะให้ดูกัน ก็ตอนนั้นเราก็ซื้อนะสีเขียวจำกันได้ไหมเอ่ย นี่นะคะอุ๊ยมืด ขออภัยในความที่แบบไม่สะดวกมันมืดนะ แต่ต่อไปอันนี้จะแกะให้ดูนะ คือเราบอกไปแล้วเนาะว่าเราเป็นโรคสะสมโน้ตเอ้ยไม่ใช่เราเป็นโรคสะสมหนังสือเอ้ยสมุด <laughs> มันแบบ ไม่รู้เราเริ่มติดตั้งแต่ ตอนที่เราซื้อสมุดแล้วก็เราเริ่มชอบสมุดแล้วเลยซื้อแบบ เยอะเลยตอนนั้นเราก็รีวิวไปแล้วเนาะสมุด นี่นะคะ เป็นสมุดน่ารักมาก น่ารักเฟอร์แต่ว่าสีมันจะธรรมดาแต่ที่เราชอบเนี่ยเพราะว่าดู มันน่ารักอะไม่รู้จะบรรยายอย่างไร มันจะมีแบบแล้วดูสิมันมีปากกาเล็กๆเนี่ยมองเห็นปะเดี๋ยวเอาออกให้ ให้ดูนะคะ นี่มีปากกาเล็กๆอยู่ด้วย ลองเขียนดูว่าเขียนออกไหม เขียนไม่ออก เอาทำไมเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวขออภัยแป๊บนึงนะคะ มันใช้ยังไงเนี่ย อ๋อใช้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เขียนเลย รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นสมุดที่เก่าแล้วนะคะ ลองไปถามคุณแม่คุณแม่ดูนะคะเนี่ย แล้วอย่างต่อไปกันเลยสติกเกอร์วันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นโรคสะสมสติกเกอร์เหมือนกันแล้วเราก็เลยซื้อมาให้ดูเออยังเอ่ยคลิปที่เรารีวิวสติกเกอร์ ตอนนั้นนะคะแต่เป็นอีกแบบ ก็แล้วก็อันนี้ มันจะเป็นแบบ พวกรักกันดีกว่านะอย่างเงี้ยมันจะเหมือน เป็นสติกเกอร์ออนวอนต่อไป อยากมีแฟนหล่อนี่ แล้วก็ หมดเวลาโสดแล้วมาเป็นแฟนกัน ชะ ซะดีกว่ามั้ง นี่อะไรถ้ารักกันจริงยิ่ง แมนมาด่วนเม้นมาด่วน ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่แมนเม้นมาด่วนนะคะ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้อันนี้ก็ นี่ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้เราว่านะคนที่ผลิตต้องเป็นคนไทยแน่นอนเลยเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยนะคะ คนคิดนี่ก็ช่างคิดจริงๆ อ่ะเดี๋ยวจะแกะเป็นตัวใหญ่อันหนึ่ง เพราะเราคู่กันอ่ะอันนี้ดีกว่า เพราะเราคู่กันนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแกะก่อนแป๊บนึงนะคะ โอเคแกะออกแล้ว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะเราคู่กันนะคะ เราจะแปะไปที่ตรงไหนก็ได้ เราอยากไปแตะที่บ้านเราก็แปะไว้ เพราะเราคู่กันนะคะ แปะเลย อ่ะ สวยงามมากมายแกะกล่อง เก็บก่อน ก็วันนี้ก็มีของน้อยนะ เพราะไม่รู้จะซื้ออะไรมารีวิว ก็มีแค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ กดแชร์กันด้วยนะคะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวก แล้วก็ คืออาจจะทำอะไรช้าเกินไป หรือว่ามัวแต่เปิดปิดอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็มีเราจะแจ้งว่าจริงๆเรารีวิวไข่อีสเตอร์นะ แต่ว่าคลิปนั้นมันเกินสิบห้านาทีเราเลยไม่ได้ลงนะคะ ก็ต้องขออภัยในความ ไม่ได้ดู <laughs> คือแบบ กักเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปอีกคลิปนึงอย่าลืมไปดูนะ เราจะรีวิวไข่อีสเตอร์กัน เพราะว่า เราคราวนี้เราจะรีวิวสั้นๆเลย เราจะไม่รีวิวของที่เราได้นะ ของที่เราได้จะมีกระเป๋าสี สีชอล์ก แล้วก็สีไม้นี่แหละ ก็จะให้ดูในคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ จะได้เข้าใจกันอ่ะ แล้วก็มีสี ก็รีบดูด่วนเลยนะคะ เป็นสีชอล์กเอ้ยไม่ใช่ สีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าสีอะไรนะ สีเทียนเนาะ เราจะไม่แกะให้ดูนะ แล้วก็เป็นหนังสือระบายสีสองอัน แต่ว่าสีไม้เนี่ยเราเอาไปไว้โรงเรียนละ แล้วก็ กระเป๋าคูมะนะคะ ก็คือเราต้องขอโทษจริงๆนะคะ มันเกินสิบห้านาทีมันยี่สิบนาทีเลย คือเรามัวแต่ เปิดกล่องให้ดูเปิดสีให้ดูอย่างนี้นะคะ เราก็จะแจ้งก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวไข่อีสเตอร์อีกคลิปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ